ค่ะ วันนี้แม่นันชวนมาทำซ้อสพิซซ่าหรือพิซซ่าเพสที่เวลา เรามาทาหน้าตัวพิซซ่าโดอะค่ะ คือจริงๆแล้วเมนูเนี้ยแม่นันทำมานานทำบ่อยมากนะคะ ตอนลูกยังเล็กๆนะคะ ทำเกือบทุกอาทิตย์เลย แล้วก็ ไม่ได้ทำมานานเหมือนกันช่วงนี้นะคะ พอดีเมื่อวานนี้เราไปเดินแมคโครกัน แม่นันไปซื้อกระทะ ทีนี้เจ้าลูกชายบ่นบอกว่ามามีอยากซื้อแป้งโดอ่ะ อยากซื้อพิซซ่าโดอ่ะ ขี้เกียจทำเอง บอกไม่เป็นไรไปเลือกซื้อ พอซื้อแป้งโดเสร็จ มามีแล้วซอสล่ะ อุ้ยมามีขี้เกียจทำ ไปเลือกซื้อเอา พอลูกหยิบขึ้นมาดูราคา ทำเดี๋ยวมีทำให้ละกัน นะ ก็เลยไปเลือกซื้อมะเขือเทศ แล้วก็ไปเลือกซื้อวัตถุดิบ จะมาทำเอง คือมันคุ้มกว่าค่ะ แล้วมันสะอาด แล้วก็อร่อยกว่าแน่นอนนะคะ วัตถุดิบเรามีอะไรบ้าง ซอสมะเขือเทศนะคะ จริงๆเนี่ยเราใช้ตัวมะเขือเทศเข้มข้นก็ได้ แต่ถามว่าจำเป็นไหม ไม่จำเป็น เราก็ใช้ซอสมะเขือเทศโรซ่าแบบเป็นซอง แบบเป็นขวดก็ได้นะคะ ถ้าเป็นถุงก็จะถุงละ1กิโล ตัวต่อไป เราก็จะมีมะเขือเทศ ปกติแม่นันก็จะซื้อมะเขือเทศลูกใหญ่ๆนะคะ ทีนี้เมื่อวานนี้ที่แมคโครเขาจะเป็นแบบไม่ค่อยสุกสีไม่สวย ก็เลยไม่เป็นไรงั้นเราซื้อมะเขือเทศราชินีลูกเล็กๆนี้มาแล้วเดี๋ยวเรามาปรับรสกัน เพราะว่ามะเขือเทศพันธุ์นี้จะออกจะติดเปรี้ยวนิดนึงนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือหอมใหญ่ นะคะ หอมใหญ่แล้วก็ ส่วนผสมที่ทำให้ซอสพิซซ่าเพสของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมก็คือ ใบกระวานหรือที่ฝรั่งเขาเรียก bay leaf นะคะ ตัวนี้เวลาใส่เข้าไปเนี่ยเขาจะตีกลิ่นออกมานะคะ แล้วก็เราสามารถหยิบออกได้เวลาที่เราปรุงเสร็จแล้วนะคะ ส่วนผสมเครื่องปรุง แต่ละอย่างเนี่ยว่าต้องใช้อย่างละเท่าไหร่เดี๋ยวแม่นันเขียนใต้คลิปให้นะคะ ทีนี้เรามาดู เรามาหั่น ตัวที่เราต้องการทำก่อนนะคะ มะเขือเทศ ติด bay leaf มา แนะนำให้บากตรงหัวเขานะคะ เพื่อที่เวลา เรานำมาต้มอะค่ะ เดี๋ยวแม่นันจะต้มก่อน เขาจะตีจะคายน้ำเขาออกมาเนี่ยค่ะ ทำแบบนี้ เดี๋ยวแม่นันทำให้ดู ก็คือเราบากเป็นสี่แฉก แบบนี้นะคะ เวลาเราต้มเนี่ย เนื้อในข้างในรสชาติเขาก็จะถูกดึงออกมานะคะ แบบนี้เลย นะคะ นอกนั้นแม่นันก็ ผ่าไว้หมดละ เวลาแม่นันทำเยอะนะ ทำทีนึงเยอะๆเลย เพราะว่ามันไม่ใช่ได้แค่ พิซซ่าเพส มันได้เราจะทำลาซานญ่าก็ได้ เราจะนำซอสนี้มาผัดสปาเกตตี้ก็ได้พาสต้าได้หมดเลยแล้ว โดยที่เราไม่ต้องปรุงรสใดๆเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวหอมใหญ่ว่าหั่นยังไง หอมใหญ่เราแบ่งเลยค่ะ ปุ๊บ เราแบ่ง4แบ่ง4เสร็จเราแบ่ง8นะคะ เดี๋ยวแม่นันจะบอกว่าทำไมแม่นันถึงหั่นแบบนี้นะคะ อย่าลืม ตัดตรงหัวตรงก้น นะคะ ที่เป็นขั้วเขาออกด้วยนะคะ คือพิซซ่าเพสทำได้หลายแบบ สมัยแรกๆเนี่ย แม่นันทำโดยการ หั่นตัวหอมใหญ่เนี่ย เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆเลยนะคะ แต่ทีเนี้ยพอทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมีความรู้สึกว่า เอ้ย เราไม่จำเป็นต้องหั่นขนาดนั้น เราต้องการเนื้อเขาด้วยในบางครั้ง เพราะฉะนั้นถ้าหั่นเล็กๆเนี่ย เขาจะกลืนไปกับตัวซอสหมดเลย เราไม่ได้ต้องการซอสละเอียดขนาดนั้น เราต้องการเวลาทำพิซซ่าแล้วเนี่ย เราเห็น ตัวเนื้อ ของหอมใหญ่ เนื้อของมะเขือเทศ เพราะฉะนั้นแม่นันจะไม่มาปั่นหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ อันนี้เราไม่ได้ต้องการให้เขาละเอียดไปกับน้ำเลยนะคะ เดี๋ยวแม่นันก็จะทำจนหมดแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำซอสมะเขือเทศหรือ PizzaSauce กันค่ะ พอเราหั่นตัวนี้ได้ เรา บาก ตรงขั้ว ของมะเขือเทศเสร็จทั้งหมดนะคะ แม่นันจะนำ มะเขือเทศทั้งหมด ลงไปต้ม ต้มให้มะเขือเทศเนี่ย คายน้ำออกมาหมดเลย ทีนี้น้ำที่ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่แค่พอท่วมมะเขือเทศ แม่นันทำเยอะ แต่เดี๋ยวจะบอกสัดส่วนให้ว่าเราแบ่งสูตรได้ยังไงนะคะ ตอนนี้ทำตามนี้ก่อน ไม่ยาก ไม่ยากแล้วก็อร่อยมาก เก็บเข้าตู้เย็นได้นาน เด็กๆชอบการันตีเลยค่ะ การันตีเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ใส่พอท่วม เดี๋ยวแม่นันจะนำส่วนนี้ไปต้มก่อน ต้มเขาพอเดือดนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูตัวนี้ ตัวหอมใหญ่ เราก็ ยีเขาให้เขา เป็นแผ่นๆแผ่นๆนะคะ เวลาที่เรานำมาเคี่ยวด้วยเนี่ย ตัวหอมใหญ่เขาจะนิ่มสุกนิ่มเลยนะคะ และเวลาเรามาทาหน้าพิซซ่าเนี่ย เราจะได้เนื้อของหอมใหญ่ด้วย ไม่ว่าทำเมนูอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราจะได้เนื้อของหอมใหญ่เป็นชิ้นๆ ได้เนื้อมะเขือเทศเป็นชิ้นๆนะ ตัวนี้นะคะก็คือมะเขือเทศ เราใส่น้ำแค่พอท่วมนะคะ แม่นันจะให้ตัวมะเขือเทศเมื่อเขาโดนความร้อนนะคะ เขาจะคายความหวานความเปรี้ยวของเขาออกมานะคะ แล้วเราก็จะใช้น้ำตัวนี้ให้เป็นประโยชน์ด้วย แม่นัน ต้มไว้นะคะ ต้มทิ้งไว้ ทีนี้แม่นันอยาก คุยถึงเรื่องหอมใหญ่ คุยถึงเรื่องคุณหอมนะคะ หอมใหญ่เนี่ย แม่นันแนะนำอย่างนี้ คือแม่นันทำมากี่ครั้งกี่ปี แม่นันก็อดร้องไห้กับเขาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะมีสารตัวในตัวเขาคายออกมานิดเดียวอะค่ะ ก็จะแสบตาแล้วก็น้ำตาไหลนะคะ แล้วก็ถ้าไม่เช็ดเนี่ย คือทนไม่ได้ คือจะร้องไห้แบบท่วมจอเลย ทีนี้วิธีป้องกันระดับหนึ่งก็คือ เรานำไปแช่น้ำ แช่น้ำทั้งเปลือกทั้งหัวหัวเลยนะคะ แช่น้ำไว้สักครึ่งชั่วโมงก็ได้ เสร็จแล้วเรามาแกะเปลือก แกะเปลือกแล้วก็ล้างทำความสะอาดตัวผิวเขาอีกทีนึงก่อนจะนำมาหั่นนะคะ แต่ก็ป้องกันตัวเองไว้อีกระดับหนึ่งนะ เพราะว่ายังไงก็ต้องมีร้องไห้เล็กๆน้อยๆนะคะ ต้องมีน้ำตาไหลนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็คือการป้องกันเบื้องต้นนะคะ มะเขือเทศที่แม่นันต้มไว้เดือดแล้วนะคะ เตาที่เราบากไว้ เขาก็จะบานๆ เราปิดเตาแล้วเราย้ายตำแหน่งของหม้อเลยนะคะ เพราะว่าถ้ายังตั้งอยู่บนเตาเดิมอะความร้อนก็จะตีขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วจะทำให้เกิดฟองนะคะ เปิดฝาทิ้งไว้เลย มาดูวิธีการทำกันนะคะ แม่นันใส่น้ำมันมะกอกลงไปแล้วนะคะ จริงๆถ้ามีบัตเตอร์มีเนยเค็มด้วยก็ดีนะคะ บังเอิญหมด แม่นันก็เลยใช้น้ำมันมะกอกอย่างเดียว จากนั้น เราใส่ตัว หอมใหญ่ ที่เราหั่น แบ่ง8ไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ หม้อใหญ่ๆ คือเราผัดจนตัวหอมใหญ่เริ่มใสเห็นไหมคะ นะคะ จากนั้น เราเทมะเขือเทศพร้อมน้ำเลยนะคะ ที่เราต้มไว้ ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ เราเคี่ยวต่อ ใช้ไฟกลางนะคะ ค่อยๆเคี่ยว ตอนนี้เรายังใช้ไฟกลางได้อยู่ เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยเราจะปรับเป็นไฟอ่อน นะ แม่นันอยากได้ เนื้อเขาเลยค่ะ แล้วเราก็บี้ๆเขา แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็ จะเป็นเนื้อนิ่มๆเละๆเลย เราไม่ต้องไปซื้อเนื้อมะเขือเทศต่างหากอะไรไม่ต้องเลยค่ะ เราใช้มะเขือเทศสดเนี่ยแหละ ได้วิตามินเยอะด้วย แล้วเราก็กดเขา ช่วยเขาบี้นิดนึง ไม่ต้องไปต้มแล้วลอกผิวนะคะ แค่ต้มธรรมดา ไม่ต้องถึงกับลอกผิวมะเขือเทศ ตัวผิวเขาก็มีประโยชน์ค่ะ เดี๋ยวแม่นันจะใส่ ตัว ซอสมะเขือเทศ เมื่อวานแม่นันหยิบผิดมา เพิ่งมาเห็นข้างถุงว่าเป็นสูตร2 เพราะฉะนั้นสูตร2เนี่ยจะเจือจางกว่าสูตรแรก เดี๋ยวแม่นันจะใส่ ทั้งถุงเลยค่ะ เพราะถ้าเป็นสูตรแรกสูตรดั้งเดิมเนี่ย เราใส่แค่500 กรัมก็พอ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเคี่ยว ตัวซอสนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวแม่นันจะ ปรับไฟอ่อน แล้วก็ ปล่อยให้เขาเคี่ยวตัวเองประมาณ 20 นาที แล้วเดี๋ยวดูว่าเขาเข้มข้นพอหรือยังนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ อันนี้ผ่านไป 20 นาทีนะคะ เปิดไฟอ่อนนะ เรามาดูเนื้อของตัวน้ำซอสที่เราเคี่ยวไว้ เห็นไหมคะว่าตัวเนื้อมะเขือเทศเนี่ยเขาเริ่มแตกออกมา เห็นไหมคะ เป็นชิ้นๆ ส่วนตัวหอมใหญ่เนี่ยเขาเริ่มบางออกบางออก แล้วก็นิ่มลงนิ่มลงนะคะ ตัวน้ำซอสเนี่ยก็เริ่มข้นขึ้นค่ะ ตอนนี้แม่นันจะยังไม่ชิม แต่ที่รู้แน่ๆคือ แม่นันใช้มะเขือเทศราชินีอย่างเดียวเนี่ย เปรี้ยวแน่ๆ เขาจะออกเปรี้ยวแน่ๆ แม่นันจะขอเคี่ยวต่ออีกสัก 20 นาที นะคะ ค่ะ ผ่านไป 20 นาทีแล้วนะคะ เรามาดูกัน เริ่มข้นขึ้นแล้วก็ตัวหอมใหญ่เห็นไหมคะ ได้แบบที่ต้องการเลยนะคะ เดี๋ยวแม่นันจะปรุงละ แต่ก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวแม่นันจะชิมนิดนึง เนื้อเขาออกเปรี้ยวนะคะ นิดนึง เดี๋ยวแม่นันจะตัดด้วยน้ำตาล เดี๋ยวส่วนผสมทุกอย่างเดี๋ยวแม่นันจะเขียนใต้คลิปให้นะคะ แล้วก็แม่นันจะใส่พริกไทย พริกไทยแม่นันบดเองนะคะ เพราะฉะนั้นอร่อยแน่นอน ค่ะ เราใส่พริกไทยลงไป นะ จริงๆถ้ามีออริกาโน่เนี่ยจะดีเลยนะคะ แต่แม่นันหมด แล้วเราก็คนให้เข้ากัน ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วนะคะ จริงๆเนี่ย ถ้าแม่นันใช้มะเขือเทศลูกใหญ่ๆ แล้วก็ผสมมะเขือเทศราชินีลูกเล็กๆอย่างนี้นะคะ ออกมาเนี่ยไม่ต้องปรุงอะไรเลย จริงๆ ดีแล้วค่ะ ดีแล้ว เดี๋ยวเรามาใส่ใบกระวาน ใบกระวานเขาเป็น พืชสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เขามีสรรพคุณเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องการปรับสมดุลของร่างกาย แล้วยังมีสรรพคุณอีกเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวแม่นันจะเขียนให้ เราใส่ลงไปสัก ถ้าเขาใบเล็กก็ใส่สัก 4-5 ใบ 3-4 ใบก็พอนะคะ เขาจะทำให้ตัวอาหารตัวซอสต่างๆเนี่ย หอม เสร็จแล้วเนี่ยพอเขาเย็นตัวลงหมายถึงตัวซอสเย็นตัวลงอะค่ะ เราก็ตักตัวใบกระวานออกก็ได้ ได้แล้วไหมได้แล้ว เดี๋ยวพอแม่นันปิดเตาแม่นันไม่ย้ายนะคะ แม่นันก็ปล่อยให้เขาแบบรุมๆไปเรื่อยๆ แล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยจะมาเคี่ยวอีกรอบหนึ่งทีเนี้ยอร่อยเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่นันจะ ปิดเตาแล้วก็ทิ้งเขาไว้อย่างนี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วก็ ทำในช่วงสุดสัปดาห์ทำทีนึงเนี่ย พอเขาเย็นตัวลงแล้วเนี่ย เราตักใส่โหล เช่นโหลกาแฟเนสกาแฟอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวแม่นันก็จะตักใส่โหลได้หลายโหลเลยนะคะ แล้วเราก็พอเขาเย็นตัวเนี่ยนำเข้าตู้เย็นไว้ เป็นของฝาก ยังมีคนชอบเลย จะบอกให้งั้นเดี๋ยวแม่นันเนี่ยจะแบ่งขวดหนึ่งทำไปให้คุณยายเพื่อนผู้ปกครองค่ะ คุณยายก็จะชอบมากหลานชอบมาก แม่นันทำเมื่อไหร่นะ แบ่งให้คุณยายโหลหนึ่งนะ ไม่มีปัญหาแม่นันก็จะแบ่งให้ค่ะ ถ้าชอบยังไงก็ทำ แล้วก็แบ่งปันกันไปนะคะแม่นันเชื่อว่าในห้องนี้ ยังมีคนที่ อยากเรียนรู้แต่ไม่มีพื้นฐานในการทำอาหาร เพราะฉะนั้นค่อยเป็นค่อยไปแม่นันก็จะสอนอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ